ลากแฟนไปกินบุฟเฟ่ต์ในตำนานริมแม่น้ำเจ้าพระยากันค่ะ และตองก็อยู่ที่ Anantara Riverside กรุงเทพค่ะ ห้อง Trader Vic's เป็นบุฟเฟ่ต์ Sunday brunch นะคะ สายสายๆวันอาทิตย์นะคะ ก็ชวนแฟนมากินบุฟเฟ่ต์สไตล์ Tex-Mex นะคะลายเมนูเขาหลากหลายมาก อลังการมาก ๆ มีที่นั่งทั้ง indoor และ outdoor นะคะ outdoor ก็จะเป็นอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ จะโดยสารทางเรือเขาก็มีshuttle boat ฟรีด้วยนะคะ นั่งกินไปฟังดนตรีจากวง trio ไป ดีงามมาก ๆ ค่ะ เริ่มต้นที่หัวละ สองพันห้าร้อย รวม soft drink และน้ำผลไม้แล้วนะคะ ดูเมนูไฮไลท์ค่ะ มาแล้วก็อย่าลืมลองเทปันยากิสไตล์ญี่ปุ่นจากเบนิฮาน่าริเวอร์ไซด์นะคะ ลีลาดีอร่อยด้วย สายญี่ปุ่นก็พลาดไม่ได้กับแซลมอนซูชิซาซิมิ หน้าปลาไหลก็มาค่ะ ต่อด้วยซีฟู้ดค่ะ กุ้งแม่น้ำเผา หอยนางรมขาปูอลาสก้า ฟัวกราสเต็กเนื้อออสเตรเลีย ล็อบสเตอร์ พาสต้าทัฟเฟิลริซอตโต้ เป็ดปักกิ่งหมูกรอบ อุ๊ย อันนี้แนะนำเลยต้องลองนะ